อันโดรเมดาเอ๋ยสุดาสวรรค์ เอ๋ย ยิ่งกว่าชีวันเอ๋ยเสน่หาเอ๋ย ขอเชิญสาวสวรรค์เอ๋ยขวัญฟ้าเอ๋ย เอ๋ย เปิดวิมานมองมาเอ๋ย ชื่นใจเอ๋ย ถึงกลางวันสุริยันเอ๋ยแจ่มประจักษ์ เอ๋ ย ไม่เห็นหน้า นงรัก เอ๋ยยิ่งมืดใหญ่เอ๋ย ถึงราตรีมีจันทร์เอ๋ยอันอำไพ เอ๋ เออ ย ไม่เห็นโฉมประโลมใจ เออ ก็มืดมน เออ อาดวงสุริสี เอ๋ยของพี่เอ๋ย เอ๋ย ขอเชิญเผยหน้าต่างเอ๋ยนางอีกคนเอ๋ย ขอเชิญจันทร์ส่องสว่างเอ๋ยกลางสากล เอ๋ย เอ๋ยเยี่ยมมาให้พี่ยนเอ๋ยเยือกอุรา เอ๋ย